สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือด ทนายวิญญัติหมอเรวัต จวกโฆษก ศบค ทบทวนบทบาท คำขู่ประชาชนรอคิวรับของแจก อย่าข่มเหงกัน นายวิญญัติ ชาติมนตรี ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน กล่าวถึงกรณีนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือ ศบค แถลงข่าวประจำวันและให้ความเห็นว่า แฮชแท็ก ประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว การแถลงของโฆษก ศบค ที่ให้ความเห็นว่าการที่มีคนมารวมตัวชุมนุมกันเพื่อรับของแจกหรือบริจาคเป็นการชุมนุมเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไม่อยากขู่นั้นผมขอพูดตรงๆนะเป็นความสับสนในการทำหน้าที่หรือไม่ดูจะเกินขอบเขตความเหมาะสมไปหน่อยชาวบ้านเขาไม่มีจะกินขาดแคลนอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคในการเอาชีวิตรอดความอดอยากไม่มีเงินจนเกิดความเครียดจนทำให้ประชาชนป่วยทางใจ ท่านโฆษกท่านคงลืมไปแล้วว่าท่านอ้างว่าตนเคยผ่านความลำบากมาก่อนแต่ทำไมวันนี้จึงไม่เห็นอกเห็นใจ คนที่เขากำลังจะอดตายจนไม่กลัวโรคโควิด สิบเก้า อีกแล้วผมก็เข้าใจบทบาทท่านโฆษกที่เป็นทั้งแพทย์เป็นทั้งผู้รักษาเอกภาพในการสื่อสารจากรัฐบาลต่อสาธารณะในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ท่านควรทำหน้าที่เป็นโฆษกไม่ใช่มาจับผิดประชาชนที่กำลังอดอยากและคนใจบุญที่เขาช่วยประชาชนเหล่านั้นหรือวินิจฉัยว่าประชาชนผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ผมอยากให้ท่านโฆษกพยายามทำความเข้าใจว่าการถ่วงดุลการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ในการควบคุมโรคระบาดจะต้องกระทำด้วยความสมเหตุสมผลพอเหมาะพอควรตามความจำเป็นและมีความสมดุลระหว่างประโยชน์สาธารณะหรือส่วนรวมกับสิทธิของบุคคลที่จะถูกจำกัดสิทธิ์ต้องไม่เป็นการเพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิ์ของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุเพราะอาจกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความอยู่รอดของประชาชนที่ประชาชนออกมาต่อแถวเรียงคิวรับสิ่งของบริจาคก็เพราะได้รับผลกระทบโดยตรงจากการใช้ข้อกำหนดของศบค ไม่ใช่การชุมนุมรวมตัวกันที่ไร้สาระไร้เหตุผลแต่อย่างใดเขาเสี่ยงออกมาเพื่อปากท้องของตนเองและครอบครัวไม่หิวไม่อดตายใครจะอยากออกมาส่วนผู้ที่ออกมาช่วยเหลือก็เพราะว่าทนเห็นคนที่กำลังจะอดตายไม่ได้ถ้ารัฐทำหน้าที่ตนเองได้ดีตั้งแต่แรกและมีมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนได้ภาพความทุกข์ยากลำบากเช่นนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นท่านโฆษกต้องยอมรับภาพสะท้อนถึงการทำงานของศบคและรัฐบาลว่าประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว แฮชแท็ก อย่าเอาแต่โทษประชาชนเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่าข่มเหงกันสิ ด้านนายแพทย์เรวัตวิศรุเวชเผยแพร่ข้อเขียนเพราะเขาหิวเนื้อหากล่าวถึงเหตุการณ์ที่ประชาชนรวมตัวต่อแถวรอรับแจกอาหารซึ่งถูกตำหนิว่าไร้วินัยโดยเจ้าตัวมองว่าผู้กล่าวเช่นนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจภาวะของผู้คนที่หิวโหยและอดอยากจนต้องยอมเสี่ยงกับการติดไวรัสโควิดเพียงเพื่อให้ได้ข้าวสารอาหารแห้งไปประทังชีวิตดังนี้เพราะเขาหิว สิบเอ็ดโมงเช้าของทุกวันประชาชนติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิดผ่านการแถลงของศบค ว่ามีคนป่วยและตายเพิ่มขึ้นทั้งในไทยและต่างประเทศเป็นจำนวนเท่าไหร่สำหรับในประเทศไทยคนป่วยและตายอาจมีจำนวนไม่มากนักแต่พี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนอย่างหนักถึงขั้นอดอยากไม่มีจะกินเพราะต้องตกงานเนื่องจากกิจการถูกปิดโดยคำสั่งของรัฐบาลสิ่งที่ประชาชนมักจะได้ฟังจากการแถลงการของโฆษกศบค ถ้าเมื่อไหร่ยอดป่วยและตายเพิ่มขึ้นก็จะแถลงว่าเพราะคนไทยไร้วินัยไม่ค่อยให้ความร่วมมือแต่ไม่เคยยอมรับในความล้มเหลวและเหลวแหลกที่ปล่อยให้คนนำเข้าเชื้อจากต่างประเทศมาติดคนไทยที่ไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ต้องป่วยและตายโดยไม่ได้เป็นผู้ไปติดเชื้อจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นทุก สิบเอ็ดโมงเช้าคือเวลาที่คนไทยต้องรับฟังการอบรมว่าต้องทำตัวดีๆนะมิฉะนั้นยอดผู้ป่วยจะสูงขึ้นหรือไม่ลดลงส่วนรัฐบาลไม่เกี่ยวฟังแล้วเหมือนการนิรโทษกรรมหลังการทำรัฐประหารเลยที่ทำผิดอย่างไรก็ไม่เคยผิดทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตทั้งชาตินี้ชาติหน้าและตลอดไปทุกๆชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเช้านี้โฆษกศบค ได้ออกมาตำหนิประชาชนที่กำลังอดอยากหิวโหย เข้าคิวยาวเหยียดเป็นจำนวนมาก เพื่อรอรับบริจาค ทั้งเงินข้าวสารอาหารแห้ง ที่วัดดอนเมือง ว่าทำผิดพรกฉุกเฉิน จะเป็นเหตุให้มีการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งเมื่อดูในภาพข่าว ก็มีทั้งคนที่ใส่หน้ากากอนามัยและไม่ได้ใส่ ผู้ที่ไม่ได้ใส่ก็ถูกตำหนิว่าทำตัวไม่ดี ไม่รู้จักป้องกัน โดยหารู้ไม่ว่าจริงๆแล้ว เพราะเขาไม่มีเงินจะซื้อ เพราะมีการกักตุนจนราคาแพง หรือขาดแคลนจนหาซื้อไม่ได้ ประชาชนที่มาชุมนุมกันอย่างแออัดยัดเยียด โดยไม่หวาดกลัวโควิด เพราะความหิวโหยอดอยาก ซึ่งคุณหมอโฆษกจะไม่มีวันเข้าใจ เนื่องจากในชีวิตไม่เคยต้องประสบกับความอดอยากยากแค้น แสนสาหัสเช่นนี้มาก่อนเลยในชีวิตในฐานะแพทย์คนหนึ่ง ย่อมไม่อยากเห็นการอยู่ร่วมกันอย่างหนาแน่น โดยไม่มีระยะห่าง หรือ Physical Distancing จนเป็นเหตุให้มีการแพร่ระบาดของโรคได้ พี่น้องกำลังอดอยากหิวโหย แต่โฆษก ศบคกำชับว่า ผู้บริจาคควรต้องบริหารการจัดการ ให้มีมาตรการระยะห่าง โดยไม่ละอายใจว่าจริงๆแล้ว ควรไปสั่งให้รัฐบาลเป็นผู้ดำเนินการ ในฐานะผู้บริหารประเทศ ซึ่งมีทั้งหน้าที่และความรับผิดชอบ ที่ต้องควบคุมป้องกันการระบาดและเยียวยาประชาชน พี่น้องประชาชนก็ยังคงกลัวทั้งโควิดและพรกฉุกเฉินครับ ท่านโฆษก แต่เพราะเขาหิวครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ